วันนี้พี่จะมาแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ยินดีที่รู้จักกับเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นบุญกุศลในการช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกัน ในการเคลียร์จิต ในการโปรแกรมจิตใหม่ คลิปเมื่อกี้พี่แบ่งปันในการขอโทษตัวเองไปแล้วนะ แต่อันเนี้ยจะมาแบ่งปันในเรื่องของ เคลียร์จิตเรื่องโปรแกรมจิตสามีของเรา จริงๆแล้วอ่ะไอ้เรื่องแบบเนี้ยเราต้องไปเคลียร์กับสามีของเราค่ะ ว่าเขาจะเอายังไง ที่เขาบ่นนักหนารู้อยู่ว่าเขามีปัญหาอยู่ตัวอย่างเช่นครอบครัวหนึ่งเนี่ย จะมีปัญหาเรื่องการเงินใช่ไหมเพื่อนหรือทะเลาะกันเรื่องอะไรก็ช่าง เรื่องเล็กๆน้อยๆเราต้องไปนั่งเคลียร์กัน เมื่อคืนแฟนมานอนใกล้พี่หันหลังให้เลยนะคะ พี่มีความรู้สึกว่าพี่นี่เกลียดแฟนพี่ค่ะนะ พี่ไม่ชอบที่เขามาบ่น ที่บางทีลูกร้องไห้เขาก็ทำอารมณ์เสียหงุดหงิด แต่ที่ ทำงานกับคนอื่นเขากลับพูดเพราะ แต่กับลูก กับเราเขากลับพูดไม่ดี หรือบางทีเขาพูดคำอะไรออกมาโดยที่แบบ มันเหมือน สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพี่อะ ในสิ่งที่เขาว่าเขาเป็นอะ คนเราอะ คนที่เขาฟังเพลงแบบนั้นอะอย่างเช่นนึกถึงความเก่า ใช่หรือว่ามันจะไม่นึก ผู้แฟนเก่าอ่ะทุกคนนะ วันนี้ฟังเพลง ที่นึกถึงแฟนเก่า มีเหรอว่าสามีเราจะไม่ทำตัวไม่ดีอ่ะ ทุกคนเคยเป็นไหมล่ะในชีวิตคู่เนี่ย เคยสงสัยไหมว่าทำไมแฟนเราอ่ะ เขาถึงบ่นเขาถึงด่า ว่าเราบ่อยๆ บางทีเราก็กลัวนะว่าเขาแขวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในคอของเขา เราก็ จะเอายังไงดีกับชีวิตวะถ้าแบบชีวิตมันเป็นแบบนี้แล้วอ่ะถ้างั้นฉันจะยืนด้วยขาตัวเองให้ได้ ฉันจะหาเงินเป็นของตัวเองช่วยเขาให้ได้จะขายสังขยาด้วยขายออนไลน์ไปด้วยควบคู่กัน อ่ะ ปัญหานี้จะได้จบแต่ถ้าหากว่าเขายังไม่มีความสุขอีก ต่อให้เขามีเงินหรือไม่มีเงินเนี่ยเพื่อนๆคีย์นี้สำคัญมากเลยนะ คุณเป็นไหม มีเงินก็ไม่มีความสุขไม่มีเงินก็ไม่มีความสุขเชื่อหรือไม่ว่าเงินที่หามาได้มันจะไปจากเราหมดเว้ย ถ้าไม่อยากให้เงินไปจากเราอ่ะคุณต้องมีความสุขทั้งที่มีเงินมากมีเงินน้อยนะตอนนี้ละค่ะ แต่คุณต้องสั่งจิตใหม่ค่ะ ว่าคุณน่ะ มีเงินล้านแล้วอ่ะ หรือมีเงินเยอะๆแล้ว เพื่อไม่ให้คุณจิตตก อ่ะ อันนี้เรื่องเงินไว้ก่อนนะเอาเรื่องความรักก่อน เราจะไม่โทษสามีละ พี่ก็ไม่โทษเขาหรอก เราจะไม่โทษสามีแล้วบอกตัวเองว่าต่อไปนี้นะ เราจะไม่โทษสามีแล้วนะ เราอาจจะเป็นกำลังโทษเขาอยู่ หรือเราจะไม่โทษคนอื่นแล้ว สิ่งใดกรรมใดที่เราควรจะได้รับ เราก็จะแก้กรรมด้วยตัวเองค่ะ โดยที่ไม่โทษใครแล้ว ไม่โทษนะ ไม่จำเรื่องเก่าแล้วเริ่มต้นใหม่วันนี้คือวันนี้วันต่อวัน เหมือนเป็นพระพิฆเนศเกิดใหม่ในร่างเดิมนะคะ ทุกคน หนูจะขอเกิดใหม่ในร่างเดิมในแต่ละวัน เรื่องเก่าๆ เรื่องราวอะไรที่มันไม่ดีฉันจะไม่จำแล้ว เพราะฉันไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีให้ใคร แล้วบอกตัวเองว่าฉันจะไม่โทษเขาแล้วที่เขาเป็นแบบนั้น ฉันจะไม่โทษตัวเองแล้ว ที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ แล้วเราบอกตัวเองใหม่ว่า สมมุติว่าอันนี้เป็นสามีคุณเนาะ ที่เป็นกระดาษที่คุณต้องเขียนอ่ะ คุณต้องสั่งจิตตัวเองอ่ะ จริงๆสมุดสั่งจิตที่นี่อยู่ข้างในนะคะ สมุดสั่งจิตอยู่ข้างใน แต่อันนี้จะแบ่งปันให้ว่าเราต้องสั่งจิตสามีว่า ฉันเนี่ย ขอบคุณมากเลยนะ ที่ใช้กระเป๋าหลักทรัพย์มาก่อน ที่ใช้เอาวิธีในการใช้กระเป๋าหลักทรัพย์ในการสั่งจิตตัวเองเนาะ เรียนกับครูบาอาจารย์คนสำเร็จ ขอบคุณนะ นิตยา ฉันรักเธอนะ เธอมีสามีอ่ะ ที่น่ารักแล้ว เธอมีแฟนที่หล่อรวยอารมณ์ดีแล้วนะ เธอไม่ต้องไปน้อยใจอะไรเขา เธอปรารถนาผู้ชายแบบไหนหรอ ผู้ชายที่พูดเพราะ ผู้ชายที่อารมณ์ดี ผู้ชายที่สนับสนุนให้ฉันขายของออนไลน์ อธิษฐานเลยว่า ถ้าหากว่าผู้ชายคนนี้ยังเป็นเนื้อคู่หนู หนูต้องการผู้ชายแบบนี้ตามสเปคที่หนูต้องการ โดยที่เราไม่ไปเปลี่ยนเขานะเพื่อนๆ เปลี่ยนตัวเองค่ะ ฉันอนุญาตให้ฉันมีแฟนดี น่ารัก พูดจาดี อารมณ์ดี ไม่กินเหล้า ไม่สูบบุหรี่ รักตัวเอง นำพาให้ฉันไปประสบความสำเร็จ แล้วเขาเป็นคนที่ปล่อยวางอารมณ์ดีคิดบวกด้วย แล้วก็ชอบขายของออนไลน์ด้วย ถ้าหากว่าวันนี้เขาอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา เขาต้องกลับมาดูแลสุขภาพของตัวเขาเอง เปลี่ยนผู้ชายคนที่ปัจจุบันเนี่ยให้เป็นแบบนี้ที่เราต้องการ ถ้าหากเขาว่ายังรักหนูอยู่ ให้เขารู้ว่าอาชีพออนไลน์เนี่ยมันคือทางรอด แล้วให้เขารับรู้ด้วยว่า หนูกำลังพยายามช่วยเหลือพวกเขาอยู่ ไม่ใช่ว่าหนูไม่ทำอะไรเลย หนูไม่ได้ขี้เกียจ หนูทำเสียงแบ่งปันช่วยเหลือผู้คนจนหนูเจ็บคอหมดแล้ว หนูทำเต็มที่แล้วกับการเป็นภรรยาที่ดีเป็นเมียที่ดี ถ้าหากว่าวันหนึ่ง ถ้าเขายังไม่เปลี่ยนนิสัยของตัวเองให้คิดบวกอารมณ์ดีหรือสนับสนุนหนู หนูไม่ไปมีคนอื่นหรอก หนูจะไปตามทางชีวิตของหนูแล้วนะ ถ้าเขายังเป็นแบบนี้ แต่ถ้าหากว่าจักรวาลอยากให้เรารักกันต่อไป เราขออย่างเดียว ให้เขาปล่อยวาง ปล่อยวางในที่นี้ไม่ใช่ปล่อยวางที่เขาต้องเลิกทำงานเลี้ยงดูครอบครัว แต่ให้เขาเปลี่ยนเป็นการมาดูแลสุขภาพตัวเอง ให้ผอมให้หุ่นดีสุขภาพดี ให้เขา คิดบวกเหมือนที่ฉันคิดบวก ให้เขาอยู่ด้วยกันแล้วมองไปมันยิ้ม ยิ้มให้กันน่ารักใส่ใจกันไม่ใช่พูดจากันก็ต้องมานั่งแต่ทะเลาะกัน ถ้ามันเป็นแบบนี้ มันอยู่ไม่ได้นานหรอก ฉันไม่เอาผู้ชายแบบนี้แล้ว คนเดิมนี่แหละเราต้องเปลี่ยนตัวเองค่ะทุกคนเราต้องเปลี่ยนความคิดของตัวเองให้ได้ค่ะ ฉันไม่ต้องการผู้ชายแบบนี้ ฉันต้องการผู้ชายที่ได้ตรงใจของฉันเราอยากได้ผู้ชายแบบไหน ให้จักรวาลน่ะ ช่วยเปลี่ยน คนปัจจุบันนี้แหละค่ะ ฉันต้องการให้เขาพูดจาดีกับฉันฉันต้องการให้ตัวฉันเองพูดจาดีกับเขา ฉันต้องการให้ ฉันปรารถนาไม่ต้องใช้พูดคำว่าต้องการก็ได้ฉันปรารถนาที่จะให้แฟนฉันน่ารักกับฉัน ฉันก็จะน่ารักกับเขา ฉันต้องการให้เขาแบบอารมณ์ดีรักกันดูแลสุขภาพคิดบวกสนับสนุนกัน ฉันยินดีทุกครั้งที่เจอใครที่รักกัน เดินจับมือกันเดินกอดคอกัน ฉันยินดีกับสามีที่แบบทำไมวะ ฉันเห็นสามีเขาที่ช่วยกันขายของออนไลน์แล้วเขาประสบความสำเร็จทำไมฉันไม่มีแบบนั้นวะ ฉันอยากได้แบบนั้น ตอนนี้ฉันมีแล้วฉันได้แล้ว ฉันมีสามีดีฉันไม่มีสามีที่ขี้บ่นอีกแล้วฉันไม่มีสามีที่แบบ ขี้โมโหขี้โกรธ อีกแล้วไม่เอาหรือแม้กระทั่งชอบเล่าเรื่องตัวเอง ให้ชาวบ้านเขาฟังฉันไม่มีสามีแบบนี้อีกแล้ว หรือแม้กระทั่งตัวฉันเอง ฉันจะไม่เป็นคนที่แบบ มีปัญหาอะไรก็ไปเล่าเรื่องให้เขาฟัง ไม่เอาแล้ว มันเป็นยิ่งเล่ายิ่งไม่แก้กรรมให้ตัวเองค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็เขียนเลยว่า ฉันมีแฟนที่ดีที่สุดแล้วนะ เขาดีที่สุดสำหรับฉันแล้วเขาน่ารักแล้วเขาพูดจาดีแล้วเขาอารมณ์ดีแล้วเขาคิดบวกแล้วนะ ตั้งแต่เราคบกันมา เขาก็รักเราเราก็รักเขา ทำไมต้องมานั่งน้อยใจ ต่อกัน ทำไมต้องมานั่งทะเลาะกันพูดจาว่า คนนั้นถูกคนนี้ผิด แม้กระทั่งคนอื่นก็ช่างค่ะนะจริงๆเราจะแก้ไปทีละเรื่อง เราจะมองข้อดีของสามีของเราทำไมเราต้องมานั่งทะเลาะกันทำไมเราต้องมานั่งมองในข้อที่ไม่ดี ที่ครอบครัวไม่มีความสุขหรือแม้กระทั่งทุกเรื่องในชีวิตค่ะก็คือมองคนอื่นไม่ดีค่ะนะก็มองแต่ตัวเองดีแต่ว่าลืมไปว่าคนอื่นเขาก็มีข้อดีของเขาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเราไม่ได้รู้จักเขามากพอแต่เราตัดสินใจตัดสินเขาไปแล้วอะ ว่าเขาไม่ดีอะ นี่แหละ เพื่อนๆจะได้สบายใจเรื่องของสามีนะคะนี่จบคลิปเรื่องของสามีไปค่ะ แล้วก็เขียนใส่กระดาษคุณอยากจะให้สามีเป็นแบบไหนให้ได้เยอะกว่านี้ไหม หรือบางคนก็สามีดีอยู่แล้วรักกันเข้าใจกันโอเคแล้วแต่อย่างเราสิ เราความรักเราแบบ มันไม่ได้เหมือนแบบ ตั้งแต่เริ่มต้นนะ หรือเรากำลังมีหลุมพรางหนึ่งที่เราคิดแต่เรื่องราวลบหรือบางที มันเกิดขึ้นบ่อยเรื่องราวแบบเนี้ย เราก็ต้องดัก เราก็ต้องบอกจิตใต้สำนึกบอกหัวใจตัวเองแล้วว่า อย่าคิดมากเลยนะให้อภัยเถอะนะ ให้อภัยเขาให้อภัยตัวเองแล้วก็ไม่ต้องไปนั่งคิดลบกับสามีแล้วไม่ต้องไปเสียเวลากับเขาแล้ว นะเขาจะเป็นยังไงก็ปล่อยให้เขาเป็นไป หรือแม้กระทั่งกับคนอื่นนะที่เขาคิดไม่ดีกับเราเนี่ยค่ะก็ปล่อยให้เขาเป็นไป เราคิดดีพูดดีทำดีต่อตัวเองแล้วก็ผู้อื่นก็พอ อ่ะส่วนเขาจะมาอุดหนุนสนับสนุนเราหรือเปล่ามันเรื่องของเขาไม่สนใจไม่ได้ซีเรียส ที่ผ่านมาเราก็ทำดีที่สุดแล้ว นะคะ เราไม่ได้แบบ ไปคดโกงใครหรือแม้กระทั่งไม่เคยไปนินทาลับหลังว่าร้ายใครคนดีที่แท้จริงนะคะไม่นินทาใครค่ะ คนทำดีทำบุญจริงๆไม่นินทาใครนะคะ ไม่ว่าร้ายใครลับหลัง ก็หวังว่าเพื่อนๆลองดูค่ะ ต่อมานะคะพอจบคลิปนี้นะ ก็ลองดูนะคะ เพื่อนๆอยากได้เยอะกว่านั้นไหมล่ะเพื่อนๆอยากให้ตัวเองคิดกับสามียังไงค่ะ สามีเราโอ้เขาพาเราไปทำบุญนะเขาพาเราไป เที่ยวเขาเลี้ยงลูกช่วยเราดีมากเนี่ยเขาก็เป็นคนดีแล้วเขาไม่ดูดบุหรี่เขาไม่ดื่มเหล้าเลยอ่ะ สงสัยวันนี้เขาอาจจะเครียดเนาะอ่ะ เราจะพลอยไปเครียดไปกับเขาทำไม ต่างคนต่างเครียดก็ยิ่งแบบ สมมุติว่าสามีภรรยาอยู่ด้วยกันอย่างนี้ใช่ไหมคะต่างคนต่างเครียดต่างไม่สบายใจอ่ะแล้วจะเอาแรงใจที่ไหนคะเพื่อนๆ ไปหาตังค์เลี้ยงดูลูกอ่ะ ยิ่งเราเครียดยิ่งทำให้เราไม่มีกำลังใจในการหาตังค์ค่ะเพื่อนๆ แต่ต่างกับกันถ้าเรามีต่างคนต่างมีความสุขสุขภาพดีแล้วเราจะมีกำลังใจ พอมาถึงจุดที่มิตรเนี่ยก่อนหน้านี้ใช่ไหมแล้วก็มาเป็นโควิดหลายรอบแล้วแล้วเรามาเป็น รองช้ำเส้นประสาทอักเสบแล้วมาเจ็บคอตรงนี้ ทุกวันนี้พี่รู้สึกว่าพี่ทำใจแล้วอ่ะ ก็รอไปหาหมอก็หาย เราก็เลยว่าเราจะไปฝึกเรื่องของการโปรแกรมจิตให้มันลึกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะก็จะใช้การสวดมนต์นี่แหละค่ะ จะฝึกสวดมนต์ทุกวันลองดู เผื่อจะทำให้เราสบายใจ เฮ้ยเราเข้าใจค่ะพี่เข้าใจหัวอกของคนเวลาแบบว่าไม่สบายใจมันเครียดอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ เราอยากจะช่วยให้ทุกคนหายเคลียร์จิตด้วยตัวเองค่ะ เราไม่ต้องไปเข้าโรงพยาบาลอะไรเลยค่ะ เรา ปลดทุกข์ตัวเองได้อยู่ที่บ้านให้เรามีความสุข ถ้าเรารู้สึกไม่อยากได้ของใครเชื่อไหมแล้วเรารู้สึกว่าเราได้แล้วอ่ะมันจะได้ทุกสิ่งที่เราเขียน ในกระดาษเนี่ยที่เราเขียนเนี่ย คุณอยากได้อะไรอ่ะคุณเขียน สามารถเขียนได้วันต่อวันเลย ใครที่รู้เรื่องนี้โคตรโชคดีเลยค่ะ พี่ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะสำหรับโปรแกรมจิตเรื่องแฟน ให้เราตอกย้ำเข้าไปเยอะก็ได้ถ้าแบบอย่างพี่ก็มีปัญหาบ่อยใช่ไหมก็บอกว่าไม่เอาแล้วนะเธอไม่ต้องไปนั่งสนใจสามีเธอละเขาจะเป็นยังไงก็เรื่องเขาเราเปลี่ยนตัวเองพอ เราต้องคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้นะนิดนะเราต้องคิดบวกเราต้องพูดบวกถ้าแบบแม่งทำไป 3-4-5 วันเกิดเรื่องอีกแล้วโพสต์ลงเฟซอีกแล้วตอบนี้บอกตัวเองว่ามือทั้งสองข้างนี้ฉันจะไม่โพสต์เรื่องราวไม่ดีลงเฟซแล้ว กว่าฉันจะเจอกัลยาณมิตรที่เขามีพลังบวกด้วยกันเนี่ย จำนวนมากเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเว้ยที่เราจะเจอพวกเขาอะ แล้วเราจะไปทำร้ายน้ำใจเพื่อนๆเหรออ่ะ จริงๆแล้วแบบนี้เขาไม่ให้บอกหรอกว่าเรามีกัลยาณมิตรที่ดีอยู่เคียงข้าง ส่วนใครที่ไม่ดีอ่ะเราไม่ต้อง ก็บล็อกไปเลยนะ เราวันนี้ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จนะในหน้าที่การงานเราต้องมีเพื่อนกัลยาณมิตรค่ะ ที่เขามีพลังบวกอยู่รอบข้างเรา คุณจะสำเร็จได้แต่ถ้าหากว่าเราไม่เลือก กัลยาณมิตรค่ะ เราจะไม่มีทางได้ในสิ่งที่เราปรารถนาค่ะ นี่แหละพี่ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะ ก็หวังว่าความรู้นี้จะช่วยให้เพื่อนๆนะ มีความสุขกับครอบครัวให้อภัยกันรักกันยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ ไม่มีใครอยากทะเลาะกันหรอกทุกคน แต่การทะเลาะกันมัน หรือแม้กระทั่งไม่ทะเลาะหรอก แต่ว่าการน้อยใจกันนะพี่ก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรหรอก ก็แค่น้อยใจว่า ทำไมต้องเจอสภาพแบบนี้ด้วยนะทำไมสามีเราไม่รู้จักปล่อยวาง ไม่มีความสุขทำไมไม่รู้จักมีทำให้ตัวเองมีความสุขหรือแม้กระทั่งครอบครัวมีความสุขบ้างอะไรอย่างเงี้ย นะอายุมันแค่อายุเขาก็เยอะแล้วอ่ะมันครึ่งชีวิตแล้วอ่ะแทนที่เขาจะหาทางแบบ ใช่เรามีทุกคนมีปัญหาเรื่องเงินใช่ไหมคะทุกคน อาจจะมีหนี้อย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณไม่ใช้ชีวิตอ่ะ คุณไม่หาทางหาความสุขให้ตัวเองอ่ะแต่คุณเครียดกับเรื่องการเงินจนเกินไปอ่ะเชื่อไหมดีไม่ดี ตายก่อนครับพี่น้องนะ ยังเขานี่เขาเปลี่ยนเขายังพยายามรักษาจิตใจเจ้าของแล้วก็รอไปหาหมอว่ามันจะดีขึ้น แล้วก็สวดมนต์ เขาเรียกว่าอะไรพี่น้องบางทีพี่ก็ปลงนะว่ามันคงถึงจุดนี้แล้วล่ะ ที่อยู่ดีวันหนึ่งอ่ะฉันก็มา สุขภาพไม่ดี สุขภาพจิตเครียดไม่สบายใจ เน้นทำความดีไปก่อนแล้วกันเผื่อวันหนึ่งสวรรค์จะเมตตาเนาะผู้คนจะรักใคร่เรามากขึ้นทำให้เราแบบค้าขายดีร่ำรวยได้จากการที่ความรู้ที่เรามีเอามาแบ่งปันเขา เผื่อจะเจอแต่เรื่องราวดีๆคนดีๆมิตรดีๆลูกค้าดีๆสนับสนุนเราตลอดชีวิตเราที่เราทำเนี่ยนะ ให้เราคิดแบบนี้แหละเพื่อนๆพี่ก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันนะคะ